สามพยางค์
เฮ้ยไอ้สามพยางค์แป๊บนึง
เอาใหม่นะฮะขออีกทีขออีกที3 2 1
วางเลย
สวัสดีครับนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าทาย รายการที่หนูหนูทุกคนชื่นชอบแม้กระทั่งเรียนอยู่หรือทำงานแล้วนะครับผม
ว่าต่ำกว่า10เหมือนหนูๆเนี่ย
ใช่ไหมล่ะเขาชอบวันนั้นเด็กๆชอบมานั่งทายด้วยกันยิ่งคิดแต่เรามีความรู้อะไรเงี้ยก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ เอาไว้เรียนเอาไว้สอบเอาไว้พัฒนาชีวิต
สอบไม่ค่อยมีมั้งถ้าสอบ
ก็วันนี้ไงวันนี้สอบเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ทายอะไรตอง
วันนี้ทายปัญหาเชา
ไม่ใช่
จากตัวอักษรด้วย
นี่ไงมีวิชาภาษาไทยเข้ามาแทรกอยู่ปัญหาเชายังไงอองตองอธิบาย
ก็ถ้าขึ้นด้วยปัญหาเชาอ่ะพี่ๆเคยเจอปัญหาเชามาแล้วเยอะมากๆแต่เนี้ยเป็นปัญหาเชาจากตัวอักษร
ถ้ารถขับมาเร็วอย่างเงี้ยเบรกกระทันหันปุ๊บคันหลังทำไง
เกาสิ
นี่คือปัญหาเชา
ถ้าเกิดรถขับไปแล้วเผินจมน้ำตูมเป็นไงทำไงนี้
แจ้งกู้ภัย
ไม่ใช่ไม่เป็นไรเพราะในรถอะเป็นรถผงชูรสขึ้นมา
อันนี้เอาแต่ใจแล้วนะ
มันต้องรถบรรทุกผงชูรส
ถ้าสงสัยมีตัวอย่างให้ดู
ได้
ขอตัวอย่างข้อหนึ่งครับปึ้ง
เฮ้ย
อ๋อ
วันนี้ฝนตก
ของพยางค์อ่านดีวันนี้ฝนตกก็รอบประมาณ4แล้วใช่ไหมล่ะ
ใครรู้ความหมายของปริศนาปัญหาเชานี้ยกมือตอบได้เลย
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจอยู่
กูไม่เข้าใจว่ะ
ตกต่ำ
ผิดครับ ลองตอบกันออกมาได้เลย
อ๋ออารมณ์แบบนั้นเหรอ
ตกหล่น
ตกหล่นถูกต้อง
อันนี้แบบว่าเวทีทองสมัยก่อน
แนวนี้
สมัยสบอลดูก่อนหูสบอลชอบดูเป็นขาวดำจอขาวดำนั่งดู วิธีทองวิธีเธอ
ใช่ยุคไหนเนี่ยดูจอขาวดำเนี่ย
ยุคน้ำหม่ำไงน้ำหม่ำเป็นพิธีกร
ไม่ใช่ยุคไหนจอสบอลเป็นขาวดำเอง
จอสบอลเป็นขาวดำอยู่แล้ว
ทีวีกากทีวีไม่ดีใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
ก็ถือว่าเชาอยู่
ใช่มันเหมือนเป็นการถอดปริศนาด้วย
ดี
ใครรู้สามารถยกมือตอบ
เมื่อกี้บิ๊กจั่วมาดีไงคำว่าตกต่ำก็เลยได้ตกหล่นต่อ
แล้วมันกี่คะแนนนะต่อข้อ
ข้อละ5คะแนน พร้อมไหมฮะ
พร้อม
ข้อแรกเลยนะ3 2 1ครับผม
ขาลง
ผิดครับ
อะไรวะ
ครับผมพี่ปกป้อง
กลางขา
ผิดครับ
ไม่มีสิทธิ์ตอบเลยใช่ไหม
ครั้งเดียว
ต่อขา
ต่อขาผิดครับ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ขออาขออา
ขออาป้ามึง
ไอ้เหี้ยยากนะเนี่ย
ครับผม
อ้าขา
ผิดครับ
บนล่างขอ
กูตอบไปแล้ว
ครับพี่อุดดี้
ขาค่ะ ขาค่ะ
ผิดครับ
มึงดูคนฉลาด
เหลือพี่มินกับพี่สบอลละ
โอ้ยยากว่ะอะไรวะ
มันก็ต้องอย่างนี้บ้างให้ยากบ้าง
มันไม่น่าจะมีคำว่าขา
ให้คนทางบ้านช่วยๆกันด้วยช่วยๆใครรู้ตะโกนมาตะโกนมาตะโกนมาเลย โอ้ยเงียบเงียบกินไม่มีใคร
รู้เลยรู้เลยไม่รู้เลย
เงียบทั้งบ้าน
ขาขาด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 
มันไม่ขาดนะเว้ย
เออมันไม่ขาดนะมันขาครบนะ
ขาดลงมาอยู่ข้างล่าง
มึงจะกระซิบมึงถ่ายคลิปมันอยู่
คุยออกมาเลย
ถ่ายคลิปมันอยู่ก็คุยให้คนอื่นดูด้วย
ไอ้เหี้ยมิกเขาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เสี้ยง
งงงิง
ไม่รู้ก็ตอบไปเลยเฉลย
ขาลงตอบไปแล้วใช่ไหม
ตอบไปแล้ว
โอ้โหขาขึ้น
ผิดค่ะ
เหี้ยอะไรวะ แม่
ยาก
เตะหน้า
ข้อแรกใจเย็น
ขาต่อ
ผิดค่ะโอ้ยเสียดายข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลย เพราะว่าเฉลยคือ ขาตั้ง
โอ้ยตั้งแนวตั้งสัตว์เอ้ยเฉียดนิดเดียว
อะไรเอ้ยบอกขาข้าบอกเฉียบไปนิดเดียว ขาข้า
คนละทิศคนละทาง
อ๋อเฮียตั้งไง
ต้องบอกก่อนว่าพี่ต้องดูทุกอย่างเลย ดูนี่ดูนี่ดูดู
โอเคโอเคน่าสนใจ
เฮ้ยอย่างงี้ชอบชอบชอบ
พี่ดิวครับ
แตกแยก
แตกแยกถูกต้อง
แยก
อันนี้นี่รู้กันหมดเลยปะ
รู้หมดเลย
รู้หมดรู้หมดยกไม่ทันยกไม่ทัน
มึงต้องการอะไรเนี่ยบิ๊ก
ก็ถามดูก็เห็นจะแยก
ไอ้ถามเหมือนว่าต้องการคนโง่
พี่อุ๊ดครับ
กว้างขวาง
กว้างขวางนะฮะ ถูกต้อง
โอ้โหขวางรถอยู่ไง กูว่ากูไม่ได้เลยว่ะ
มันเหมือนเกมในแอปพลิเคชันนะ
เวนอะไรทุกอย่าง
เออชอบนะชอบนะแต่เพื่อนเราเยอะไปหน่อยแล้วก็เลยตอบได้ช้ากว่าเพื่อน
ปกติเขาเล่นกี่คน
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวได้
มีเวลาคิดไง
นี่มีเวลาคิดเลยไม่ตอบแล้ว
อันนี้คือไหวพริบจริงๆไหวพริบจริงๆ
ใช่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 
พร้อมนะคะข้อต่อไป
เดี๋ยวเราไม่มีตีกันเหรอ
ต่อยดีกว่างานเนี้ย ไม่รู้ไปเลยนี่
แบลนัวไหม เสียอะไร
แต่ยังไม่ทันเล่นเกมเลยเอาไปแล้ว
อุ้ย
ครับพี่อุดดี้
เป็นลาบ
เป็นลาบถูกต้อง
เฮ้ยยกไม่ทัน เอาเรื่องว่ะ
ใครเอาคำนี้มาเนี่ย คิดทันนะแต่ว่ายกไม่ทันเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
ผิดข้างมันน่ะ
กูไปทำอะไรให้มึง
เซิร์ฟมึงแบนกูออกจากเซิร์ฟไง
เอาอีก ไม่เล่นเองอีก
ไป
อุ้ย
พี่ปกป้อง
ไอ้มดแดง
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 ไอ้มดแดงนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สองคนแล้วนะ
สองคนแล้วนะสองแล้วนะ
อยากจะถามว่าอ๋อไปตากแดดมาหรือเปล่า
ใครคนทำอันนี้ยอมรับมาเดี๋ยวนี้
ไม่จ้างเอาซองข้างนอก
รอเลยแม่กูรอเลย
สามพยางค์
อุ้ยไอ้เหี้ยสามพยางค์แป๊บนึง
เอาใหม่นะฮะขออีกทีขออีกที3 2 1
ว่านึกว่า101แต่มันมีสามพยางค์ไงยากเลยทีนี้
ต้องคิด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 
อ่ะ
พี่ปกป้องครับ
111
111ผิดครับผม
1,100
ผิดครับผม
คำตอบจะมีความหมายด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ไม่ใช่มาแบบว่าราออยเฮียอะไร
101
101ผิดค่ะ มันมีความหมายแล้วก็ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยทุกคนอยู่ในนั้นหมดเลย
หนึ่งไปอยู่หลังเรือทำไมแล้วอยู่ด้านออกทำไม
ทำไมถึงต้องมาแทรกอยู่ตรงนี้
เกี่ยวกับการขวางการแทรกวะ
ต้องตอบแล้วมีคนยกมือตอบแล้ว
ราเออลายเออ
ร้อย
ร้อยอะไรพูด
มีความหมายสิ
มันต้องมีอะไรทักอย่างสอยสร้อย
หนึ่งแทรกร้อย
เดาเดาเดาหนึ่งกองร้อย
1กองร้อยผิดค่ะ
ไม่น่าใช่นะ
มีสิทธิ์นะ
อ๋อว่าน้องกองร้อยเนี่ย
เหลือพี่บิ๊กพี่อาร์มแล้วก็พี่ดิวครับ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
มันเอ่ยจริงอะนะ
ร้าเอ่ย
มึงอยากไปเอาเลขหนึ่งเป็นไอ้นี่นี่สระเอดิ
101ร้อยเรายัง101
เอาแล้วเอาไปแล้ว
ตอบไปแล้วเฮ้ยแต่กูตอบ101นะ
นี่ตอบ
นั่นผมตอบ101
ไอ้ป้องตอบ101
ไม่มีใครฟังกูเว้ย บอกตอบไปแล้วตอบไปแล้วไม่มีใครเชื่อกูอ่ะ
สามพยางค์
ต้องตอบแล้วต้องตอบแล้วครับผม
ร้อยเล่มเกวียน
ร้อยเล่มเกวียนผิดครับผม
ร้อยกลางร้อยบัต
สอยมาลัย
สอยมาร้อยมาลัยร้อยมาลัยต่อร้อยมาลัย
ผิดค่ะ
ตรงไหนเขาว่ามาลัยวะไอ้เหี้ย
แอลได้แอลเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
หรือว่าร้อยมาลัยเป็นไม้
พี่บิ๊กครับคนสุดท้ายแล้ว
ไม้มาลัยไม่ใช่ร้อยแล้วเป็นไม้มาลัย
ไม่เกี่ยวกับไหนไม้
ก็เลขหนึ่งเป็นไม้มาลัยสระไอเอาอ่างเอายักษ์ไม้มาลัย
ไปเรื่อย
ที่อะไรของมึง
เลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่งไอ้
พวกพี่อะคิดเยอะเกิน
คิดเยอะเกินเหรอเนี่ย
ใช่คิดเยอะมากๆพี่บิ๊กต้องตอบแล้วเราจะไปข้อต่อไปแล้ว
บิ๊กลองตอบ51เลย
51คืออะไร
51ตอบไหม51นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไร
ไม่ได้ใกล้
เหมือนเลขหนึ่งมันอยู่ตรงกลางของร้อยอะกลางของร้อยคือ50ไงก็เลยอาจจะ51
คิดเยอะคิดเยอะจริงๆเพราะว่าคำตอบคือ1ในร้อย1ในร้อย
โอ้ย
กูไปตอบหนึ่งกองร้อย
ไอ้เหี้ยพูดเรารู้สึกโง่กันเลยเหรอ
เขาพูดออกมาว่า1แทรกร้อย
หนึ่งแทรกร้อย
1แทรกร้อยแล้วผม1แทรกร้อย เหี้ย
หนึ่งในร้อยเออว่า
เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
ชอบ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 
มันต้องใช้คำพวกนายเข้ากลางอะไรอย่างเงี้ย
คนดูได้เล่นเลยอย่างเงี้ย
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
ได้ด่าพวกเราเล่นดิไอ้โง่
คนดูตอบได้นานแล้วกูดูทรงอ่ะ
ใช่ไปเยี่ยมมาแล้ววิ่งกลับมาเรายังตอบไม่ได้กันเลยอ่ะ
พี่บิ๊กกี้ครับ
6สูงครับ
6สูงถูกต้อง
ภาพอยู่ของคุณเลย6ยกเลยว่า6ยก
กูก็6ยกไอ้เหี้ย
6ยกเหรอกู6บน
ง่ายๆแค่นี้
ไอ้ยี่ชอบอ่ะ
ไอ้บิ๊กไอ้รู้เขาเก่งทางนี้
ใช่แล้วแม่งตอบเสียงต่ำด้วยแบบเก่งอ่ะ6สูง
6สูงครับ
6สูง
เบเบ้ภาษาที่เบเบ้อ่ะ
คิวอ่ะ
ฮะมันก็สองพยางค์อยู่แล้วอ่ะ
เอาละเอาอีกแล้ว
สักสัก กูตอบแม่งเลย
ครับผม
สัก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 
อุ้ย
สักสักเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สองพยางค์
สักสองสัก สักสอง
ก็อย่าคิดมากเว้ย
พูดได้ว่าอย่าคิดมากแต่หัวกูคิดมาก คิดมากจัดๆเลยตอนเนี้ย
นี่เหรอลองมั่วนะ
นี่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  ลองมั่วๆนะ
ก็มั่วไงแต่คำมันอาจจะไม่ถูกไง สักครู่
สักครู่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แม่งเป็นคำที่แบบประโยคที่แบบเรามั่วๆนะเนี่ย
กูคิดว่ามันใช้ซอโซ่ไง
ถ้าผิดก็ไม่มีอะไรถ้าถูกมาคนก็เจ๋งดี
ไอ้สักสักไอ้
สักคู่ไอ้เหี้ย
กูได้ตี
เล่นคำเล่นคำ
ผมไม่เคยเอาจริง
แล้ว
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เฮ้ยเขาตีแล้วตีแล้ว
มาคำนวณแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตัวมีสูตรไหมเนี่ย
ปวดหัว
มึงว่าสีที่ขีดเส้นล่างอ่ะกับสีฝั่งเนี้ยสีเดียวกันไหม
สีเดียวกันสีเดียวกันอันนี้มึง
สีเดียวไม่ใช่สีเดียว สีเดียวกันปะ
เหมือนมันแต่นั้นฟ้ากว่าเนี่ยฟ้าอ่อน
คิดเยอะ
คิดเยอะมากเลยแม่งกูวนคิดเยอะอย่างนี้เลยวะถึงว่าปวด my friend
มั่วเลย
ปวดไมเกรน
2 3 9
โอ้โหมุกกูโคตรคมเลยแม่งพูดแทรก
ผิดครับ
ลูกศรขึ้นลูกศรลง
ก้าวขึ้นก้าวลง
ก้าวขึ้นก่อนแล้วก้าวลงอีก
เชื่อว่าไม่ใช่ทางกูแล้วว่ะ
พี่มีนมันเป็นปริศนาได้เราได้
ก้าวแรกขึ้นก้าวที่สองลงมา
นั่นแห ถูกต้องเลยที่คิดมาถูกต้องหมด
ตอบไปเลยก้าวแรกขึ้นก้าวสองลงมา
สามพยางค์
ต่อไป6
ก้าวลงมา
ครับผม
ก้าวลงมา
ผิดฮะ
อันนี้กูไม่ได้บอกให้ตลาดเชื่อ
มึงมองว่า make sense เนี่ยกูยังมองว่าไม่ make sense เลย
ถ้ามันตัวมันไม่มีขีดอะ
เออว่ะ
ถ้าเป็นเวนั้นอะ
ตัวที่ขีดนะ
ครับผมพี่ปกป้อง
ก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดถูกต้อง
สุดยอดสุดยอด
ยากอยู่นะ
ยากยากยากนี่กูได้เพราะว่ามันไม่มีขีดข้างล่างเลยเนี่ย
อ๋อเออมันมีขีดสองอันแต่ข้างบนไม่มีขีด
มันกระโดดมา
ข้างบนเหมือนตัวแบบบางๆเป็นจุดปะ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 โอ้ยแม่งจุด
เครียดจริงเครียดเครียดเครียด
คลิปนี้คนดูชอบนะแต่พวกเราเครียดแล้วไป
พักสุด
พี่ป้องได้ตีนะพี่ป้องได้ตี
ตีไหมตีไหม
กระตุ้นกระตุ้น
ถ้าออกข้อสอบจริงทำไงอ่ะถ้าเครียดกันขนาดนี้
ก็ตอบตกไง
กูไก่อาร์มก็ซ้ำชั้นก่อนเลย
จะให้กูไปติวที่ไหนไอ้เหี้ย
กูต่อยอาจารย์น่ะจริง
อุ้ยโหด
ต่อยมึงด้วย
ทำไมโหดจังต่อย
ใครแบบว่าบอกกูโหดกูต่อยหมดอ่ะต่อยไม่ไว้หน้ากูต่อยยันถึงลูกถึงคนอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งลูกมึงมาดูมึงเตะบอลแล้วมึงยิงเข้าลูกบอกพ่อโคตรโหด
ต่อยลูก
เข้านี่แล้ว แต่โชคดีที่แม่เอามือบังทันก็เลยเข้าหน้าแม่มันแทน
เขาหน้าแม่
เขาหน้าแม่
ไปจับแม่งแล้วหูเหอไอ้เหี้ยวิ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 
ครับผม
6 วิ
ผิดค่ะ
เฮ้ยแต่กูไม่ใช่เหรอวะได้นะเป็นกูวิหกเลยแล้วกัน
วิหกถูกต้อง
อย่างน้อยคือกูสตาร์ทรถให้มึงยังดี
ให้กูทำอะไรเพื่อคนหนองประดูสักครั้งเถอะวะอย่างหน่อยให้กูสตาร์ทรถให้มึงกันยังดี
มาทำแล้วเนี่ย
อย่างน้อยให้กูสตาร์ทรถให้มึงก็ยังดี
พี่บินเร็วมากนะ6 วิ
นับ6
โอ้ยโอ้โหนี่ขนาดกูช่วยมึงนะเนี่ย
เสียงไม่แปลกๆวะเปลี่ยนอันดีไหม
ช็อกโกแลตโมจิเค้กต้มยำ
เชี่ย
งั้นตอบไปไม่เอาโอ้ยจะจบเลยกัน
แผลที่แผล
อันนี้เป็นไงได้ไหม
กูจะตอบอีกคำนึงแต่ว่ากูไม่ติดตรงต้มยำนี่แหละ
ใช่มันน่าตอบขนมที่หมายเลย
เออเอากูตอบขนม
ผิดค่ะ
นี่มันติดต้มยำอ่ะ
ตอบของกิน
ผิดค่ะ
มันเชาตรงไหนวะ
มันเชาตรงไหนวะของกิน
เฮ้ยเราต้องสังเกตดีว่าคำว่าต้มยำอ่ะมันแบบว่าเป็นจำพวกที่แยกออกมา
ใช่ใช่ของคาวอ่ะ
ใช่เป็นของคาว
หวานนำ
ผิดค่ะ
อุ้ย
นำมาสามนะหวานอ่ะ
เออหวานนำเบอร์หวานนะของหวานหมดเลยช็อกโกแลตโมจิเค้ก
ต้มยำแม่งแตกต่าง
คาวตาม
กินคาวไม่กินหวานนานไพ่
สองพยางค์สองพยางค์รอย10เมื่อกี้
ยาวเลย
ช็อกโกแลตดำ
หวานนะ
คาวคาวคาว
ครับผม
ขาวหลังครับ
ขาวหลังถูกต้อง
แป๊บนึงนะกูหวานนำอีกแล้ว
หวานดำขาวตาม มีขาวตามด้วย
ไม่แล้วพี่มินเป็นคนพูดคนแรกว่าขาวตาม
ใช่
แล้วพอกูขาวโอ้โหแม่งมา
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
นี่แหละ
เอ้า
หายแล้ว
พี่ดิว
ขาขึ้นขาลง
ขาขึ้นขาลงถูกต้อง
ไอ้เหี้ยกูจะตอบขากระโดดอยู่แล้วพี่
ขากระโดดไอ้เหี้ยเหมือนก้าวเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
ดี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 
ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวนี่หว่าไม่มีคะแนนนะ
สู้นะสู้นะ
มา
พร้อมนะคะข้อต่อไป3 2 1
อุ้ยมีอีโมจิเข้ามาด้วย
ครับผม
โกดัง
โกดังถูกต้อง
ทำงานแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงดังเลยอ่ะเมื่อกี้โกดัง
ดีดีดี
เพิ่งรู้ว่าสมองต้องวอร์ม
กว่าจะใช้ได้ล่อไป15 ข้อ วอร์มนาน
เหี้ยวอร์มนานจัง
ฮะ
พี่สปอน
ความในใจ
ความในใจถูกต้อง
จริงเหรอกูยังไปใจกลางอะไรอยู่เลย
ยังใจความใจอะไรอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยไปสปอนได้ตีมันจะมีคนหนึ่งนะที่บอกว่าตีสปอนแรง
คนไหนอ๋อ สองทีนะไอ้ต้องบอกทีหลังไอ้โดนคืนนะโดนคืนนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยป้อง
เสียบเหี้ย
ไม่ได้เตรียมว่ามันทำจริงๆไงก็เลยมาฟ้องหน่อย
ไข่ทองโป่งยังมันเสียมอีก
อุ้ยพี่จะบีบแรงนี่บุ๊บ
แล้วเมื่อกี้พี่อาร์มเอามือรับทันอ่ะ
ก็คุณเนี่ยผมแล้วอ่ะ
อ๋อ
ผิดกติกาแล้ว
เหี้ยไม้เด้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
สอเสือตัวอาร์มอม้าตัวอา
ครับพี่สปอนต้องตอบ
เกียร์ถอย
ผิดครับ
อ๋อตัวอาร์คือเกียร์ถอยใช่ไหม
ใช่ตัวเกียร์ถอย
ครับผม
สามารถ
ถูกต้อง
สามารถรถเหรอ
สามารถรถสามารถไอ้เหี้ย
เกียร์ถอยเกียร์ถอย
เอารถมาหลอกไอ้เหี้ยคิดว่าไม่ทันตอนแรกอาก็คือเกียร์ถอยไอ้เหี้ย
เกียร์ถอยเอ้ยไม่เอามันหลอกให้ดีอ่ะเฮ้ยข้อนี้ดีข้อนี้ดี
ฮะ
เว้นว่าง
ผิดค่ะ
เหี้ยไม่ใช่วะ
ว่างเท่ากับไม่ผิดแต่ถ้าเกิดไม่รับตอบดิส่งรถ
ไม่ใช่แท็กซี่
ว่างเว้นวรรคไม่ผิด
คืออะไรกูยังไม่เข้าใจ
น่าคิดชิบหายเลยสองพยางค์ว่างแล้วก็ไม่ผิด
ว่างเว้น
ว่างเว้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่างเว้นมัน
สลับกันเหรอลองตอบดิว่างเว้นเบอร์ทูไง
อันนี้เว้นว่างว่างเว้น
ว่างเว้นผิดฮะ
ว่าง
ใครตอบได้ตีแม่งแรง
ตัดออกไปหนึ่ง
ระหว่างอยู่ระหว่างมีอยู่สองอัน
ว่าง
ว่างไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดก็ถูกกันดิ
ว่างไม่ผิดว่างไม่ผิด
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าถูกต้อง
ไม่ผิดไงเปล่าไง
ได้ไงวะ
โหแอคไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เหี้ยมันว่างเปล่าได้ไง
ไม่ผิดคือเปล่า
เปล่าไง
อ๋อไม่ผิดคือเปล่า
ใช่เปล่าปฏิเสธ
ใช่เปล่าปฏิเสธ
ถ้าว่างปฏิเสธเนี่ย
เป็นสามพยางค์ไงมันสองพยางค์เมื่อกี้
ไม่ถึงคำว่าไม่ผิดมันปฏิเสธ
เครียดจัดมึงสองเครียดจัดเลยตอนนี้
อีกคะแนนเดียวไม่ผ่านแน่นอนอย่างเงี้ยก็เลยเครียด
ไม่เป็นไรค่อยลงเรียนใหม่ไอ้เหี้ย
จิ้วไปก่อน
โดดเลยไหมล่ะออกไปเลยโดดเลย
ค่อยลงเรียนใหม่
อีกสองข้อเพื่อน
ว่าไปแทงนุกดีกว่าวะ
กูเพิ่งสั่งน้องๆบูมเองต้องไปเรียนน้องๆเหี้ย
เหี้ยมันก็เรียงเฉย
ไม่เรียงดิ
เฮ้ยหรือว่าเป็นไวรัล
สี่หายไปอ่ะสี่หายไปสี่หาย
หายใจแล้วก็สี่หายใจเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
เลขสี่หายไปอ่ะ
เอาก็มันเรื่องจริงอ่ะแต่กูไม่กล้าบอกหรอกเดี๋ยวมันผิดดิ
สี่หายคืออะไรอ่ะ
ไม่แน่นะเว้ยสี่หายจริงอ่ะ
ตอบแล้วล่ะตอบแล้วล่ะตอบดิ
เอาดิเขาตัวนี้ก็ตอบ
ตอบใส่
ไม่ใช่ก็ตอบ
แต่
สี่หายอ่ะ
จริง1 2 3 5 6 7 8 9
4 4 2 4อ่ะ
ครับผม
สหาย
จะหายผิดค่ะ
ไม่ต้องมีคำว่าหาย
สี่หาย
สี่หาย
เนี่ย
มันไม่ได้มันหยาบ
สีแหบ
ไม่ครบถ้าตอบไม่ครบนี่
ได้นะ
สี่ขาด
ขาดใช้คำว่าขาดได้นะ
ขาดสี่
มีใครอยากตอบไหมครับ มีใครอยากตอบไหม
แป๊บนึงข้อสุดท้าย
ตอบอยู่อยากตอบอยู่ตอบไม่ได้
ขอให้เวลาคิดหน่อย1 2 3 5 6 7 8 9
สี่หายสี่ไปไหน
ข้ามสี่
มันต้องมีความหมายด้วยเว้ย
ใช่
สี่หล่น
ไม่เรียง
ปัญหาชาวนะทุกคนปัญหาชาว
สองพยางค์ด้วยเหี้ย
ปัญหาชาวสองพยางค์1 2 3 4 4คือเลขในนิ้วนางนาง
มึงเนี่ยพากูไปเรื่อย
กูชอบไอ้ลูกสายลับดีกว่าไม่งแบบว่าไม่งเชื่อมโยงได้หมดทุกอย่างเลยแม่งเก่ง
เก่งยี่ตอบไปข้อเดียว1 2 3 5 6 7 8เฮียแม่งเอ้ย
ครับผม
รู้แล้วกูรู้แล้ว
ไปก่อนแล้วกูหนีตรงนี้ก่อนแล้ว
จัดไป
วักสี่
วรรคสี่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไปแล้วกู
หลุดพ้นแล้วไอ้เหี้ย
ให้มันไปเหอะเมื่อกี้แม่งนั่งแกะด้วยตัวเองไง เกือบหมดเล็บแล้วอะไอ้เหี้ยเราไม่เขาแบบออกเสียงให้กันจะได้รู้เอามาเชื่อมโยงกันได้1 2 4 4ไม่มีเนี่ย
ทำไมถึงไม่มี
เพราะว่า4เว้น
4มันเว้น
ไม่เว้นนะดิมันชิด
มันไม่มีความ
4หายมันไม่ครบ1 2 3
4 4
4 4
เออ4 4ไง
มั่นใจอะไรตอบออกมาได้เลยนะ
มาเปล่า
ครับผม
เป็นนักร้อง4 Eve
ผิดค่ะ
อะไรอ่ะ
กูแม่งมั่วเลย40
ผิดค่ะ
อ๋อ4กับ10หาย
หัวใจมีประตู4ห้อง อาจจะเป็นหายใจ4หายหายใจ
หายใจ
ถ้ามึงเล่นอย่างนี้กูตอบใส่แล้วนะ
คิดลึกจัด
อ่ะลองอันนี้ใบนะ ลองไม่คิดอะไรเลย
เฮ้ยก็ลองเลยลองตอบเลยบิ๊ก
เฮ้ยลองเลย
สี่หาย
โอ้ยมันไม่หยาบขนาดนั้นหรอก
เอาเหรอ
มันบอกไม่รู้ไง
เออตอบแบบไม่คิดอะไรเลย
ไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ตอบแบบไม่คิดเลยก็ต้องตอบสี่หายปะล่ะ
แบบไม่คิดเลยอ่ะ
เอาตอบไปจบไป
ครับผม
ใส่
สี่หายก่อนอย่าเพิ่ง
สี่หายก่อนดิ
อย่าเพิ่งผวน
ผิดฮะ
มีแค่สองพยางค์อ่ะสี่หายสี่ก็สี่พยางค์แล้ว
ชายสี่
ชายสี่ผิดครับ
ทำไมถึงเป็นชายสี่วะ
ชายมันอายไงสี่มันอายมันเลยแอบ
อ๋อชาย
เออใช่
เติมสี่หายทำไมไม่เว้นให้สี่
มันอาจจะต้องเว้นหรือว่า
มันมาชิดกันทำไมอ่ะ
ต้องตอบแล้ว
รู้ว่ะวิ่ง4
นานมากเลยนะทุกคนประมาณ10 นาทีละ
โอ้ย
ตอบครับ
ยากโว้ยเอาเลยสี่หาย
สี่หายถูกต้องสี่หายถูกต้อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
บอกไปแล้วมึงไม่ผวนอ่ะสี่หายใจไงไอ้เหี้ย
กูไปใส่แล้วไหม
มึงจะสี่หายก็สี่หายไปอย่างเดียวสิ
ขอโทษผู้หญิงทุกคนที่ฟังคำเมื่อกี้
ก็มันแค่นี้มันแค่นี้
ความหมายคือที่อะไรสี่หาย
ก็เลขสี่หายไป
ก็นั่นแหละเป็นประโยคบอกเล่าอันเนี้ยมีคำถาม
หาความหมาย
มีความหมายมาทุกข้อข้อสุดท้ายมึงเอาสี่หาย
ผมไม่คิดว่าพี่จะคิดเยอะขนาดนี้
เหี้ยแม่งเยอะมาก
ใครจะไปคิดว่าเราจะถอยกันทั้งบริษัทไอ้เหี้ย
กูไม่คิดว่าน้องกูจะถอยด้วยไง
คิดไม่ต้องคิดเยอะว่ะไม่รู้ว่าชีวิตที่เราใช้มาทั้งหมดเราคิดเยอะเกินไปเฮ้ยมีใครตอบสหายด้วยนะ
กูเนี่ยสหาย
ไอ้ที่นี่เป็นสหายด้วยนะ
นี่พี่มิกชายสี่ชายที่แปลว่าอาย
คิดเยอะจัด
คิดเยอะเกิน
แล้วก่อนกูจะตอบสี่หายไอ้ที่นี่บอกไม่ครบ
ไม่ครบอะไรอันนี้บอกว่าพี่หัวใจเรามีสี่ห้อง หัวใจเรามีสี่ห้อง
ใจสี่อะไรสี่ใจแล้วหัวใจมีประตูสี่ห้อง อาจจะเป็นหายใจสี่หายหายใจ
สี่หายอะแค่นั้นอะ
กูว่านะทั้งบ้านที่ดูอยู่ก็พอเฉลยปุ๊บโอ้ย ทั้งบ้านอ่ะโอ้ยพอไปโอ้ยสี่หาย
นั่งโหยกันหมดอ่ะ
อาม่าอยู่ในเตียงโอ้ย สี่หายโอ้ย อาม่าคำนวณอยู่
วันนี้ 5 คะแนนข้อเดียวนะฮะพี่อ้า
ไอ้5คะแนนมึงอะวิ6ไอ้
6วิกับวิ6อะถ้าพ่อกูดูอยู่พ่อกูเครียดอะ ไอ้เหี้ยมึงไม่พันตำรวจเลย
กูแม่งเสี่ยงตอบ6วิ
อุ้ยสงสารพ่อพ่อโทษนะพ่อ พ่อเป็นสายลับ แต่พี่เคาะไม่ได้
ยังไม่เอาของพ่อมาหน่อยวะ
ตีหายใจ
ภาพในหัวมึงเป็นยังไงว่ามีผู้หญิงแบบ เหรอ
คำตอบ
หมุนควง
บอกไว้ก่อนว่าน่ากลัวมากช่วงนี้บ้านไทยของเรานอกจากจะมีเชาปกติแล้วเชาปริศนาแบบนี้อีก
เฮ้ยดี
เพื่อขบขันกันไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ
หรือว่าทางบ้านเล่นได้เท่าไหร่ก็ลองบอกเราไหม
ลองมิ้นบอกดูแบบจริงๆ
ขอทางบ้านอยากรู้ว่าทางบ้านเลือกสี่หายจริงไหม ตอบเลยนะ
ใครตอบข้อนี้
จริงๆแล้วตอนนั่งดูเกมบ้าทายอะไรเงี้ยลองถ่ายคลิปเล่นดูด้วยเราไปด้วยลองลง TikTok อะไรดูเดี๋ยวเราจะไปหาดูตลกดีนะตลกดีในบางคลิปนะครับผมอ้าวคุณมากๆกันที่สนุกไปด้วยกันนะครับผมกดไลค์ subscribe กดแชร์ ohana ด้วยกันนะครับผมเสื้อสวยที่ ohana Shop แล้วมีใน IG ด้วยนะจ๊ะ TikTok โอน่าก๊อปปี้ยังมีอยู่ลงเรื่อยๆนะครับผม TikTok ohana Shop ก็มีแล้วด้วยเพื่อทำคอนเทนต์อะไรบางๆต่างๆนานาเพื่อให้ยอดขายดีขึ้นให้รอให้คนมาซื้อเราการตลาดของโอฮาน่าของยูทูบเบอร์
นี่แหละครับยูทูบเบอร์ที่จริงใจฮะ
ก็ของที่ระลึก
เป็นการตลาดนะครับขอบคุณมากดูจบคลิปด้วยกันครับวันนี้โอน่าของเราก่อนสุดตัวเด้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สนุกมาก
ที่เหลือกูคงโง่แล้วอ่ะกูใช้สมองไว้แก่นี่หมดแล้ว
ใช่
กูคงโง่ทั้งวัน
แล้วอ่ะ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า